ไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวมึงก็เจอกูซัดหน้าเขาให้หรอก
ใจเย็นก็แหลกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ
จะอัดตรงนี้ไอ้เหี้ยเลย
ใจเย็น
อืม
ใจเย็น
อยู่ปากอยู่ไม่สุขไอ้เหี้ย
กี่นิ้วอะของเองกี่นิ้วอะครับของเองกี่นิ้วอะครับ
ใหญ่เท่าพ่อมึงอ่ะ มึงรับซะ
รับ
อ่ะบอกนะ
เป็นไหมน่ะ รับเป็นไหมน่ะ
รับไม่เป็นอีกสวยเลย
โอเครับแล้วรับแล้วรับแล้ว
ปวดหัววะมานัดกูขอ
ชิ
อัพรีจิสเตอร์
กูก็พอ กู normal เลยก็ได้มา
เปิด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 
หรือจะเอาอะไรดี
หนึ่งสวีทไปหนึ่งสวีทไป
แพ้แน่เลย
พ่อกูตายในชีวิต
โอ้ยมาอย่างนี้
ไม่ไหวเลย อะไร อะไร
อะไรครับอะไรครับ
โอ้โหมันลุม
หนุ่มห้องดิกูก็ดูเนี่ยเฮ้ย
ผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วฮัลโหล
กดจุดหนะครับกดจุดหนะครับกดจุดหนะครับไอ้คนหนึ่งอะ
มินิเกมเลยนะ
อืมดาบเพชรครับดาบเพชรครับผม
กดมินิเกมดับเพชรนะครับผมแล้วก็รออีกคนนึงตาย
เล่น USC ไหม
ไปหาแต่ผมให้มึงอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
จุด
เอามาแล้วมาแล้ว รอแป๊บนะครับรอแป๊บรอแป๊บ
จุด
พี่กอดขึ้นมา
ตาตาตา
ลองดูผม
จ้าเชิญเพื่อนคุณเถอะเชิญเพื่อนคุณเถอะผมรอ22อยู่
มันโคตรกัก
ผมรอ22 อยู่เชิญเพื่อน
ทำดูโอทำดูโอทำดูโอ
ครับ ไม่ครับอินไว้ครับอินไว้สิครับอินไว้เพื่อนคุณพีอินไว้ไป
รับไปเลย
หัวร้อนจัดว่ะ
กูหัวร้อนเพราะใครเนี่ยถามจริง
ไม่ไม่ไม่ ผมไม่ได้หัวเราะก็แล้วครับผมว่าถามเพื่อนถามเพื่อนเองอะถามเพื่อนเองอะ
รับ
เอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าเออ
มา
มา นัดมึงเอาแบบเสียงด้วยนะเพื่อนเอาแบบตอนนั้นนะมึงเสียงด้วย reconnect มึงเสียงด้วยนะเว้ย
ไอ้นี่แหลกอยู่ไหนนี่แหลกอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนผมจะสู้กับไอ้นิบแหลก
record มึงเสียง ลิปแหลกพ่อมึงอะครับแหลก
มันทีมครับฮัลโหล
มาตียังได้ <laughs> ไอ้เย็นไอ้นัทอะเอาเลยเพื่อน1 รุม 2สู้ๆ
เฮ้ย
จบชีวิตมาหนูเม
ตีไม่โดนเลย
ก็เลยไม่โดนเลย
ไม่รู้เหรอครับว่าเพอร์บีโคดาวอะ
เออไม่ใช่จะปามั่วมากับบางเซิร์ฟนะครับ
ผมรู้ผมก็บนกดรัวๆไปงั้นแหละ
อ๋อถ้ากูไม่บอกมันก็ไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย
รอ
ลุกทำไม วิ่งเลยตอนนี้
เอ้ามึงบอกสอนรุ่นหนึ่งยังได้อะ
โอ้แมน
โทษทีนะกูมายืนดูกูไม่ได้สู้เลย
นู่น
โทษ
เห็นทำไมอ่ะเห็นทำไมเนี่ย บินได้โปหรือเปล่า
แล้วเราคนเดียวแล้วเหรอเนี่ยว้ายว้าย
ใช่ครับใช่ครับโปครับโปบินใช่ครับผิดเหรอ
มาอยู่ไหนวะมาอยู่ไหนวะ
โอเคเข้าใจแล้ว
เห็นอยู่ครับ
ข้าวมันดีที่แหลกเห็นไหม
เออได้จะจัดให้
โอ้โหมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ
ตายกูเลยเคบีกูไม่ไปด้วยประเด็น
บ๊ายบายครับ
มันพี่ผมอยากหนึ่งหนึ่งกับไอ้นิบแหลกอะ
โอ้มากันหมดเลยเหรอ
ไม่คุณมาซ่าอยากจะสู้กับผมเองคุณก็ต้องสู้กับ
อยากจะสู้กับพวกผมอ่ะไม่ได้หมายถึงนิกแบกนะหมายถึงอีกคนนึงอ่ะ
เออหมายถึงคุณนั่นแหละไอ้ละลายเฮียนั่นน่ะ ไปแค่นี้